ชุดโรยตัวนะครับผมอ่าได้ใส่เลยครับผมไปเดี๋ยวเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะลงงานเนาะอันนี้เป็นชุด safety นะครับผม ชุด safety คนละคนละตัวอะไรใช่ไหมช่าง คนละตัวอะไรเนาะวันนี้ลงฝั่งนี้กี่คนครับวันนี้
นี่เก้าคน
เก้าคน อ๋อฝั่งนี้เก้าคน และมีชั้น สิบเจ็ดอีกอ่าเห็นเห็นชั้นสิบเจ็ด นะครับผมชุดตัวนี้ อ๋อก็คือเราจะใส่ตัวนี้ก่อน และและตัวนี้ตัวนี้
เชื่อ
ตัวนี้ใส่เชือก อ๋อตัวนี้ใส่เชือกอันนี้เบาะเบาะรองนั่ง
น่า
นั่งอ่าป่ะเดี๋ยวเราไปดู นะครับผม มีมีใครเฝ้าเชือกช่าง
มี
อ๋อมีต้องมี โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปดู นะครับ นี่ เดี๋ยวรับชมกันนะครับผมเนี่ยสไปเดอร์แมนกำลังจะทำการ โรยตัวนะครับผม ก็ถือว่า ระบบ safety ต้องดีเนาะช่างเนาะ ต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ทุกวันใช่ไหม ทุกวันนะครับผม การผูกเชือกอะไรอย่างนี้ก็คือ ต้องฝึกใช่ไหมครับต้องเรียนก่อนนะครับผูก ในการผูก อ่า อ๋อเกี่ยว นี่นะครับทุกท่านเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับผม เกี่ยวอย่างนี้ล็อก โอเค โอ้อย่างนี้นะครับ ต้องเรียนรู้เนาะอบรมก่อนนะครับผมใครจะเข้ามาปฏิบัติงานนะครับ ต้องเรียนรู้ อบรมนะครับก่อนปฏิบัติงานนะครับทุกท่าน นี่นะครับ วันนี้ทั้งหมด ฝั่งนี้เก้าเก้าคนนะครับผมเก้าคนอ๋อ เดี๋ยวเราไปรับชมดูฝั่งนี้กันนะครับผม เดี๋ยวเราดูแบบใกล้ชิดเลย อ๋อจะเป็นตัวล็อกอย่างนี้ เบสอย่างนี้นะครับผม เบสลงเบสลงเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจัดจุกจะลงไปถ่ายรีวิวดูข้างล่างด้วยโอ้อย่างนี้นะครับผม โรยตัวนะครับคลีนนิ่งนะครับผม พอฝั่งนี้ไปไปนี่ละ อ่าฝั่งนี้ โอ้ นะครับทุกท่าน วันนี้ โอ้โหต้อง นี่ครับผม ลงงานกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับผม นะ โอ้โห ถ้าใครสนใจงานนี้ก็ มาได้ครับติดต่อสอบถามได้ครับผม ใครสนใจงานนี้เนาะ นี่นะครับผม นี่ทุกท่าน ลงไปข้างล่างนะครับผมอืม เนี่ยนะครับโอ้ก็ถือว่า สุดยอด เราดีดขึ้นได้ไหม เราดีดขึ้นได้ไหม ได้ดีดขึ้นก็ได้ อ๋อดีดขึ้นก็ได้นะครับผมนี่นะครับทุกท่าน งานโรยตัวนะครับผมคลีนนิ่งทำความสะอาดเช็ดกระจกนะครับ เนี่ย โอเคครับยังไงก็ขอให้ระมัดระวังเนาะเดี๋ยวจารย์สุขจะลงไปรีวิวให้รับชมดูด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับผม เนี่ยนะครับ นี่ นี่ครับโอ้ฝั่งนี้ปุ๊บโน่นนะครับ ด้านล่างแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมดูด้านล่างอีกทีหนึงครับครับผมสไปเดอร์แมน ทำการวาดลวดลายทำความสะอาดเช็ดกระจกคลีนนิ่งนะครับผม นะครับทุกท่าน ฝั่งนี้ยังฝั่งนี้ยังไม่เช็ดนะครับผมกำลังไล่เช็ดฝั่งนี้นะครับผม ครับ ความสูงนะครับผม ลงมานะครับผมค่อนข้าง ไม่สูงแล้วเนาะ นะครับอยู่ที่ชั้น ชั้นหกนะครับผม อยู่ที่ชั้นหกแล้วนะครับ ครับทุกท่าน โอเคครับผมจารย์สุขก็จะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดต ใหม่ๆเดี๋ยวจารย์สุขจะมารับชม มาอัปเดตให้รับชมกันอีกครั้งนะครับผมคลิปนี้ จารย์สุขต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ